ที่ได้มาร่วมเวทีนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆเมื่อกี้ป๋อพูดถึงรายชื่อของคนที่ ร่วมสนับสนุนนะครับร่างพรบเนี่ยนะครับผมไม่ได้เป็นหนึ่งใน 14,000 รายชื่อเนาะเพราะว่าลงชื่อด้วยกระดาษเมื่อวาน
ครับ อ๋อยังไม่รวมยังไม่รวม
นะครับก็ตั้งใจว่าวันนี้จะ มาลงชื่อที่นี่นะครับที่งานนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานกำลังเดินไปสอนแล้วผ่านคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ก็คนที่ รับลงชื่ออยู่อาจารย์มาลงซะเลยนะครับช่วยประเดิมให้หน่อยนะครับก็ลงนะครับโดยไม่ได้ลังเลอะไรนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วการนิรโทษกรรมเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่มีแต่เรื่องที่ดีนะครับ ผมยังไม่เห็นโทษไม่เห็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นมีแต่เรื่องที่ดี แล้วผมก็แปลกใจว่าทำไมมันจะต้องมีข้อยกเว้นหรือมีข้อแม้นะครับนิรโทษกรรมได้ทุกเรื่องแต่ว่ายกเว้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับเมื่อกี้ฟังทนายความนะครับทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกจริงๆก็รู้สึกภูมิใจเพราะว่าป๋าก็พูดถึงว่าเคยเรียนกฎหมายที่ธรรมศาสตร์นะครับ จริงๆก็ เล่าให้ฟังว่าเปาเนี่ย จบแล้วก็ไปทำงานกับไอลอว์แล้วก็รณรงค์เรื่อง 1-2 ผมเคยเจอเขาเมื่อตั้ง10 กว่าปีแล้วสัก10 ปีแล้วนะครับ ในช่วงเวลาที่คดี 1-2 เนี่ยเป็นคดีที่ยากลำบากมากต้องยอมรับเหมือนที่ทนายเมย์ได้เล่าให้ฟังว่าก่อนในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 เนี่ยนะครับต้องบอกว่าคดี 1-2 เนี่ยเป็นคดีที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่อนข้างน้อยกว่าตอนนี้มากนะครับ แต่ว่ากระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับคดี 1-2 เนี่ยเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ค่อนข้างจะผมว่าหนักหน่วงเนาะเพราะใครที่ทำ คดีในช่วงนั้นทนายความหรือคนที่รณรงค์ในช่วงนั้นเนี่ยก็เผชิญกับความยากลำบากมากนะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปเนี่ยในช่วงสักไม่กี่ปีผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสค่อนข้างจะคึกคักที่ดูเหมือนสังคมจะเริ่มเข้าใจว่า เรื่อง 1-2 เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ต้อง ลึกลับซับซ้อนเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมันเป็นเรื่องที่เราสามารถจะพูดกันได้นะครับในเวทีที่ปลอดภัยนะครับ ก็มีคนในสังคมจำนวนมากที่เข้าใจ ก็รู้สึกดีใจกับเปานะแต่พอวันนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันก็เริ่มแบบจะแบบเริ่มจะการงานยากอีกแล้วนะครับ ที่ต้องกลับมาพูดในเรื่องเดิมๆอีกนะครับทั้งที่จริงเมื่อปี เท่าไหร่ปี 62 63แถวๆนั้นเนี่ยคนก็พูดเยอะมากแล้วก็ดูเหมือนจะเข้าใจกันปัจจุบันก็จะต้องมาพูดอีกนะครับนักการเมืองก็เข้าใจในช่วงเวลานั้นผมรู้สึกดีใจว่านักการเมืองหลายคนเนี่ยก็ หลายพรรคนะครับแสดงเจตจำนงว่าพร้อมที่จะเปิดเวทีให้กับประชาชนได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็มีคนที่พยายามที่จะแบบ เสนอให้เป็นนโยบายสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้เป็นนโยบายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่างานของทนายความหรือว่าคนที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้ต้องมาคุยให้นักการเมืองฟังต้องไป convince นักการเมืองอีกว่า <laughs> มันมีความจำเป็นยังไงที่เราจะต้องเอาเรื่องพวกนี้มาพูดกันนะครับในบริบทของนิรโทษกรรมนะครับ ก็ ต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้ยินนะครับผมอยู่ใน safe zone ของผมเนี่ยอยู่ในโลกวิชาการนะครับ เราอยู่ในโลกอุดมคตินะครับ เราพูดถึงหลักกฎหมายวิชานิติศาสตร์ ในเชิงอุดมคตินะครับ และทุกครั้งเนี่ยเวลาเรามานั่งฟังนักกฎหมายทนายความที่ทำงานในภาคปฏิบัติ หรือว่าได้มาฟังเหยื่อของความอยุติธรรมพูดเนี่ยนะครับ เรารู้สึกเจ็บปวดนะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น นอกห้องเรียนหรือนอกมหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้นะครับเชิงทฤษฎีนะครับตอนที่เราเรียนเราสอนกันเมื่อกี้ฟังคุณกุ้งทัศนีนะครับ ได้เล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองในช่วงที่ มีการ นะครับรณรงค์นะครับพยายามต่อต้านรณรงค์ต่อต้านนะครับตัวร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกวันนี้เราคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไม ถึงมีความพยายามอย่างมากที่จะปิดปากประชาชนในช่วงเวลานั้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เราเห็นเหยื่อเราเห็นตัวอย่างนะครับอันเลวร้ายมากนะครับของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับล่าสุดก็เพิ่งเห็นไปนะครับในกรณีของพรรคก้าวไกลนะครับก็ คือถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับนะประชาชนหูตาสว่างแล้วก็รู้ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรเนี่ยผมก็เชื่อว่านะครับเราคงอาจจะไม่มาถึงจุดนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยพูดถึงพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคงจะมีผลดีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือในทางกฎหมายแล้วก็ในทางการเมืองผมขออนุญาตพูดในทางกฎหมายก่อนว่า เท่าที่ฟังมาจากทนายทุกท่านจากคนที่มีประสบการณ์จริงกับเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยคงจะไปลบล้างนะครับความนะครับอาจจะเรียกว่า เป็นสภาวะยกเว้นของกฎหมายไทยนะครับขอยืมคำของอาจารย์ธงชัย ช่วงหลังไปพูดนะครับค่อนข้างเยอะเรื่องของสภาวะยกเว้นของกฎหมายนะครับนั่นหมายความว่าในระบบกฎหมายเราเนี่ยมีบางเรื่องที่เป็นข้อยกเว้นเสมอนะครับนะซึ่งมันไม่มีคำอธิบายใดๆเลยนะครับนะถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมคิดว่าข้อยกเว้นใหญ่ๆของระบบกฎหมายเราซึ่งไม่ค่อยมีคำอธิบายหรือบางครั้งเวลาเราพยายามฟังคำอธิบายเนี่ยเป็นคำอธิบายที่มันแปลกมากนะครับยกตัวอย่างเช่นคดีล่าสุดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเกิดเรานั่งฟังที่ศาลอธิบายเนี่ยนะครับที่พยายามให้เหตุผลพยายามหยิบยกพฤติการเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นคำอธิบายที่แปลกประหลาดมากนะครับนะแล้วมันมีความขัดแย้งกันเองมันมีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายสองเรื่องที่ผมว่าเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติรัฐประหารนะครับนะเราไม่เคยมี ทนายเมย์กับทนายหมวยอาจจะ correct ผมด้วยอาจจะบอกว่าผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับคือผมยัง พยายามนึกถึงคำพิพากษาศาลฎีกาหรือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่าการปฏิวัติรัฐประหารหรือการกระทำของคณะปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมจำได้ว่าใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่อาจารย์วรเจตน์เคยร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับนะซึ่งมันสืบเนื่องมาจากการที่อาจารย์ถูกเรียกไปรายงานตัวใช่ไหมครับคดีนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคดีที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับที่เป็นการเหมือนกับไม่ได้บอกว่าการปฏิวัติรัฐประหารเป็นเรื่องที่ไม่ชอบกฎหมายนะครับแต่ว่ามันก็มีนัยยะอะไรบางอย่างนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติรัฐประหารถึงแม้ว่านักกฎหมายทุกคนเนี่ยนะครับนะอย่าว่าแต่นักกฎหมายเลยประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับที่มีหัวใจประชาธิปไตยเนี่ยก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมันเป็นเรื่องที่ขัดต่อประชาธิปไตยอย่างร้ายแรงนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดของประชาธิปไตยของหลักประชาธิปไตยเนี่ยนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ใน ระบบกฎหมายกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่รับการยกเว้นเสมอว่ามันเป็นการกระทำที่ชอบนะครับนะเพราะแล้วการใช้อำนาจหรือการกระทำทางกฎหมายที่ตามมาเนี่ยมันก็จะถูกรับรองนะครับนะโดยกระบวนการยุติธรรมนะครับในความเป็นจริงจากความเป็นจริงก็จะกลายเป็นการรับรองนะโดยทางการนะครับโดยกฎหมายต่างๆนะครับผมก็จะว่าเมื่อไม่สักวันสองวันนี้ได้ยินข่าวผมยังไม่ได้ตามอ่านไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงไหมว่ามีพรรคการเมืองพยายามเสนอลบล้าง อะไรนะประกาศคำสั่งคสช.ใช่ไหมครับก็ผมก็มีคนพยายามน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าผมไม่มีความหวังอะไรนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนะครับนะ มันไม่เคยมีการประกาศเป็นทางการว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดที่สุดนะครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นข้อยกเว้นและเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับการใช้อำนาจ จากการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนะครับมันศาลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยอมรับ ไม่โดยตรงก็โดยปริยายอย่างที่เราเห็นนะครับในหลายคดีหรือว่าบางครั้งเนี่ยนะครับนะ อาจจะโอเคละนะครับไม่รับรองมันนะครับอย่างกรณีของคุณกุ้งทัศนีเนี่ยนะครับหรือว่าบางกรณีเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็อาจจะยกฟ้องไปแต่ว่ายังไม่เคยมีการประกาศว่ามันเป็นการทำที่ไม่ชอบกฎหมายนะเพราะฉะนั้นนี่คือความถ้าผมพูดแรงๆเนี่ยมันคือความอัปยศเหมือนกันนะของวิชานิติศาสตร์ไทยนะครับของกระบวนการยุติธรรมไทยซึ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้นะครับผมคิดว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นวิธีการที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับที่เป็นการ เรียกว่ายอมรับอาจจะไม่โดยตรงเพราะไม่มีการประกาศในพรบนิรโทษกรรมผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมพยายามอ่านร่างของศูนย์ทนายนะครับแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้อ่านทุกร่างแต่ว่าก็เห็นของร่างก้าวไกลเร็วๆยังไม่ได้อ่านดูรายละเอียดนะครับก็ไม่ได้มีการ เหมือนกับเขียนลงไปว่าการปฏิวัติรัฐประหารหรือกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นการกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรายอมรับว่ากระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นจากการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันมีปัญหาแน่นอนนะครับนะต่อให้คนที่ถูกจับเนี่ยเป็นคนผิดจริงแต่ถ้ากระบวนการนักกฎหมายรู้ดีนะครับแต่ถ้ากระบวนการเนี่ยมันไม่ชอบนั่นหมายความว่าคนที่ถูกจับคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะไม่มีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่มันโปร่งใสที่มันเป็นธรรมมันให้โอกาสใช่ไหมครับนะมันก็คือกระบวนการที่มีปัญหาแล้วเราก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดจริงแต่ว่าอย่างที่ทนายได้อธิบายให้ฟังว่า มันมีหลายๆเคสนะครับที่ ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดหรือว่าถูกคุมขังนะหรือว่ามีประวัตินะครับนะอันสืบเนื่องมาจากกฎเกณฑ์หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติรัฐประหารผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไปลบล้างนะครับความอัปยศนะครับของนิติศาสตร์ไทยซึ่งผมยังคิดไม่ออกว่าเมื่อไหร่นะครับเราจะมีศาลที่กล้าประกาศว่า แน่นอนนะครับต้องชื่นชมผู้พิพากษาบางท่านผมก็จะว่าบางคดีมีความเห็นแย้งนะครับโดยผู้พิพากษาหรือผู้พิพากษาชั้นผู้ใหญ่ในศาลฎีกาต่างๆที่เคยทำความเห็นแย้งว่านะครับการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแต่ว่าคำพิพากษาของศาลที่มัน represent นะครับคดีนั้นๆเนี่ย represent ศาลเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของการที่เราไปรับรองหรือเราไปยอมรับนะครับนะสภาวะยกเว้นนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะยอมรับได้เพราะแล้วเนี่ยการนิรโทษกรรมเนี่ยมันก็เป็นการแก้ไขความผิดพลาดของนิติศาสตร์ไทยโดยอ้อมนะครับนะผมคิดว่า ก็นะมันไม่มีทางเยียวยาได้ทั้งหมดแล้วก็ดีใจที่มันมีข้อเสนอในร่างกฎหมายเนี่ยที่จะไป เหมือนพยายามช่วยเยียวยาหรือชดเชยให้เขานะครับซึ่งมันไม่มีทางทำได้เรารู้กันดีว่ามันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมันเป็นเรื่องที่สูญเสียมากแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ถูกดำเนินคดีไปโดยที่ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับหรือว่ากระบวนการถูก abuse นะครับ ผมคิดว่าเรื่องที่สองที่มันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกันนะครับแน่นอนมาตรา 112 เนี่ยไม่ใช่มาตราที่เกิดขึ้นหลังจากปฏิวัติรัฐประหารในช่วงเวลาที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับนะต้องบอกว่ามันเป็นกฎหมายที่มีอยู่แล้วมันอาจจะมีการแก้ไขแต่ว่าการกระทำความผิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามันเป็นผลสืบเนื่องมาจากกระบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับที่ส่งต่อมาเรื่อยๆตั้งแต่นับตั้งแต่อาจจะโยงกลับมาตั้งแต่ปี 49 การปฏิวัติเมื่อปี 49 เรื่อยมานะครับปฏิวัตินะครับเมื่อปี 57 นะครับนะมันนำมาซึ่งการกระทำความผิดนะครับซึ่ง มันเป็นเรื่องของการใช้สิทธิเสรีภาพนะครับนะตามรัฐธรรมนูญนะครับนะมันเป็นเรื่องของนะ เป็นการกระทำที่ เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเกิดนะมันไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นนะครับหลายคดีแน่นอนมันอาจจะเกิดขึ้นโดยตัวมันเองแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านะครับนะเพราะแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับ 112 เนี่ยมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อยกเว้นของนิติศาสตร์ไทยนะครับนะซึ่งผมต้องพูดอย่างนี้ว่าเรายังไม่เคยมีคนทำวิจัยนะในภาพรวมว่าท่าทีของศาลหรือท่าทีของคนที่บังคับใช้กฎหมายในคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้างแต่ผมเชื่อว่าเราสังเกตเองด้วยสายตาเราด้วยความรับรู้เราเนี่ยนักกฎหมายด้วยกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะปกตินะแต่ผมยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับมาตรา 49 รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับการล้มล้างการปกครองเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่นักกฎหมายรู้ว่ามันเป็นถ้อยคำที่กว้าง นะเรียกว่าศาลมีดุลพินิจและนักกฎหมายรู้ดีว่าเมื่อไหร่ก็ตามกฎหมายเขียนไว้กว้างๆให้นักกฎหมายใช้ดุลพินิจเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยถ้านักกฎหมายตัดสินนักกฎหมาย10คนเนี่ยนะ4คนเห็นทางหนึ่ง6คนจะเห็นอีกทางหนึ่งคือนักกฎหมายเนี่ยจะเห็นนะด้วยการพ้องกันยากมากในการตีความกฎหมายที่เราเรียกกันว่ากฎหมายยุติธรรมคือกฎหมายที่มันมีความคลุมเครือนะแต่ว่าคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะออกมา9-0เนี่ย มันบ่งชี้อะไรบางอย่างนะครับนะแล้วก็ดูจากเหตุผลที่ศาลให้เนี่ยนะครับนะผมรู้สึกว่า มันมีคำถามเยอะมากเลยอ่ะนี่เหรอเหตุผลที่ทำให้คน9คนเนี่ยเห็นพ้องกันใช่ไหมครับในคดีแบบนี้นะครับไม่นับถึงคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมาตรา112หรือคดีต่างๆซึ่งเราเห็นท่าทีนะครับนะของคนที่รับผิดชอบนะในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะซึ่งมันค่อนข้างจะผิดปกตินะครับเรียกว่าอาจจะไม่ใช้มาตรฐานของการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ยที่เป็นแบบเดียวกันกับคดีอื่นๆทั่วๆไปนะครับหรือว่าเห็นบทบาทของผู้บริหารศาลที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในคดีเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับมันทำให้คดีเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นข้อยกเว้นกลายเป็นคนในกระบวนการยุติธรรมที่รับผิดชอบเนี่ยเหมือนกับจะเห็นไปในทางเดียวกันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากนะผมเลยมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะแก้ไขความผิดปกติของกระบวนการ ในทางกฎหมายของนิติศาสตร์ไทยนะครับนะ ในทางการเมืองขออนุญาตพูดอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ก็จะได้ใช้เวลาไม่มากเดี๋ยว คุณเดียจะได้นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปจะได้พูดต่อนะครับแต่ว่าขออนุญาตพูดในทางการเมืองอย่างนี้นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างที่บอกนะครับมันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปี 49 ทำให้เกิดเหตุการณ์นะเมื่อปี 52 ปี 53 นะครับเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากเหตุการณ์ก่อนหน้าถ้าเรายอมรับว่าการปฏิวัติรัฐประหารคือความผิดพลาดสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความผิดพลาดเนี่ยมันคือปฏิกิริยามันคือการโต้ตอบของประชาชนต่อสิ่งที่มันไม่ชอบธรรมสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายแม้ว่าบางครั้งเนี่ยการโต้ตอบมันอาจจะในความถ้าเราไปพิจารณาในสถานการณ์ปกติอาจจะรู้สึกว่ามันดูรุนแรงไปไหมหรือว่ามันดูจะเกินเลยไปไหมแต่ว่าถ้าเราเข้าใจว่ามันเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เลวร้ายถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราตอบโต้การที่เราแสดงออกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับนะเพราะแล้วเนี่ยทุกๆการกระทำที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 49 เนี่ยผมคิดว่ามันมีเหตุมีปัจจัยมันมีความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลอยู่แล้วก็มันต้องถือว่ามันก็เป็นเรื่องในทางการเมืองด้วยกันทั้งนั้นนะครับนะซึ่งการให้โอกาสในทางการเมืองเนี่ยคือการให้โอกาสคนถ้าเราย้อนไปดูว่าถึงแม้ว่าเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมันอาจจะเป็นอีก concept หนึ่งเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็คือการให้โอกาสการให้อภัยซึ่งถามว่าเราเคยทำไหมอย่างที่ทนายเมย์เล่าให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยการไม่บังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 ยังเคยทำมาแล้วเลยถูกต้องไหมครับนั่นหมายความว่าฝ่ายบริหารเนี่ยนะก็ มีความสามารถแน่นอนคุณอาจจะตัดสินใจเองไม่ได้คุณจะต้องปรึกษานะครับองค์กรโน้นองค์กรนี้ต่างๆมากมายแต่ว่ามันอยู่ในวิสัยที่ก็จะทำได้มันเคยทำมาแล้วใช่ไหมครับแล้วการให้โอกาสคนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของสังคมเราอยู่แล้วเราเป็นสังคม อาจจะเรียกไม่รู้สังคมพุทธหรือเปล่านะครับไม่รู้คนพุทธหรือเท่าไหร่ปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่านะหลายคนสำหรับหลายคนก็ยังบอกว่านี่คือสังคมพุทธสังคมของความเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ให้อภัยกันให้โอกาสกันเนี่ยนะครับผมคิดว่าการที่เราให้โอกาสกันนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศนะครับนะของการเรียกว่าเริ่มต้นกันใหม่นะครับนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมยังมองไม่ออกว่ามันเป็นเรื่องที่เสียหายอะไรนะครับในทางการเมืองผมอาจจะ อาจจะพูดแบบเหมือนกับ naive ไปหน่อยอาจจะเป็นคนเหมือนกับ innocent ทางการเมืองไปหน่อยนะครับแต่ผมมองว่า มันไม่ควรจะมีอะไรที่ซับซ้อนในทางการเมืองเลยใช่ไหมครับนะคือ เราเห็นปัญหาอยู่ว่าคือจริงๆตอนนี้เนี่ยคือผมเข้าใจว่าถ้ามองอย่างนักการเมืองนักการเมืองก็จะ calculate อยู่ตลอดเวลา ว่าการกระทำการตัดสินใจเนี่ยมันจะมีผลทางการเมืองหรือไม่นะผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย เขานะชั่งน้ำหนักหรือพยายามคำนวณเนี่ยนะโดยธรรมชาตินักการเมืองเนี่ยนะมันเป็นเพียงแค่การคิดเฉพาะหน้าแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันคือความพยายามแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่มันสั่งสมมามันเป็นรากของปัญหาใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลา10 ปีนะครับแล้วก็ จริงอยู่เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยกระแสคนก็ไม่เห็นจะแบบสนใจอะไรมากก็ปล่อยไปแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับนะมันอาจจะเงียบมันอาจจะปะทุขึ้นมามันอาจจะรอเวลาแค่นั้นเองว่าจะมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจนกระทั่งคนเนี่ยไม่สามารถจะอดทนได้อีกนะครับผมคิดว่าในเมื่อเรามีโอกาสในทางการเมืองแล้วได้ช่วยกันทำให้สังคมไทยเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปได้สร้างพื้นที่ปลอดภัยใช่ไหมฮะให้คนได้คุยกันได้ให้โอกาสคนที่แบบ นะครับเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วนะครับก็ให้โอกาสเขาได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในสังคมเนี่ยผมคิดว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะไม่ควรจะปล่อยให้ไปไกลกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าผมเกรงว่าเมื่อเราปล่อยไปไกลกว่านี้เนี่ยเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับที่มันจะเกิดความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วในเวลานั้นเพราะ ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าในฐานะนักกฎหมายเนี่ยการนิรโทษกรรมเนี่ยคือการ ไปแก้ไขความผิดพลาดของระบบกฎหมายไทย นะครับของนิติศาสตร์ไทยของกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประณาม นะครับความผิดพลาดหรือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับกฎหมายไทยอย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าเราก็เป็นการยอมรับโดยอ้อมว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความผิดปกติแล้วก็มันมีความผิดพลาดในระบบกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมของเรา
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณ